ถ้าพูดถึงสายไฟที่ช่างไฟและผู้รับเหมาทุกคนไว้วางใจ และนึกถึงหนึ่งในนั้นก็คือสายไฟของแบรนด์YAZAKIและแน่นอนที่ HARDWAREHOUSE เรามีจำหน่ายของแท้มั่นใจได้ทุกม้วน สายไฟYAZAKIผลิตได้มาตรฐานมก.ทุกขั้นตอนมั่นใจได้ทั้งคุณภาพและความปลอดภัย ใช้งานและอุ่นใจไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นคือความทนทานความร้อน และป้องกันการลามของไฟ เหมาะกับงานที่ติดตั้งที่ต้องการความปลอดภัยสูงสุด สายไฟYAZAKIนะครับ บางรุ่นถูกออกแบบมาให้อ่อนนิ่มพิเศษ ติดตั้งง่าย แม้ในพื้นที่ที่คับแคบ อย่างแผงวงจรหรือตู้ MDB ช่วยให้งานเดินสายไฟเสร็จเร็วง่ายขึ้น และเป็นเรื่องง่ายสำหรับช่าง และดูเรียบร้อยกว่าเดิมอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่นะครับ สายไฟYAZAKIมีให้เลือกหลายประเภทนะครับ เช่นสาย THW สาย VCT สาย NYY และอีกมากมายเลือกได้ตามความต้องการที่ HARDWAREHOUSE เพราะที่ HARDWAREHOUSE เราคัดและจัดสรรมาให้พี่น้องชาวช่างไฟอย่างครบครัน ด้วยคุณภาพระดับนี้แต่ราคายังเป็นมิตร เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่าคุ้มค่าสุดๆสำหรับผู้รับเหมาและเจ้าของบ้านที่มองหาสายไฟที่มีคุณภาพ ดังนั้นนะครับ หากคุณมองหาสายไฟที่ไว้ใจได้ทั้งคุณภาพมาตรฐานและความปลอดภัย เลือกใช้สายไฟของYAZAKIได้เลยครับ และยิ่งซื้อที่ HARDWAREHOUSE รับรองว่าได้ของแท้อย่างแน่นอนนะครับ ช่างไฟไว้ใจได้นะครับเพราะ